มาชมอีกหนึ่งเหลี่ยมครับเหลี่ยมนี้ครับ พี่เล็กคาราบาวนะครับหรือผู้หรือว่าพี่บ๊อบบี้นะครับ บ๊อบบี้ก๊อปปี้โชว์นะครับ แลกข้ามเขียวกับอาจารย์โรจน์ฟันดาบครับ เอาละครับมีราคาครับคู่นี้ครับขานอกครับ เพราะว่ามั่นใจคอปบางพีครับว่า จอมดึงอยู่แล้วครับ สองต่อศูนย์ครับ ฝั่งนู้นเป็นปอนสวนเบญนะครับเสิร์ฟมาครับเขาเปิดหัวครับโรยเข้าไปอาจารย์โรจน์ นี่ครับชงโอ้โหทำง่ายๆเลยครับ ศูนย์ต่อสองครับ จี้ไปครับเล็กเปิดหัวครับปอสวนเบญ โรยเข้าไปครับจานโรด เอาละครับ ศูนย์ต่อสองครับ
ไม่ไปรามอินทราเหรอ
ไม่ไปครับ
บอกมาไปเตะ บอกมาไปโยกไปชิดกันนะ เตะกับใครข้างตรงข้างเลยไม่ได้ดู
พี่แว่นกับใครไม่รู้
พี่แว่นข้ามแลกข้างพี่แว่น
ไม่ใช่ พี่แว่นข้ามไม่ไหวแล้ว
ต้องพิมพ์วันแล้ววันนั้นก็ไปพี่ทำไม่ได้ แอร์ไปจากเส้นนู้นไง พาซ่าแกนป่ะวะ
ขึ้นไอ้นั่นไงกาญจนาสามสอง
แอร์เข้านี่เลยไปลงมันมีเส้นลงรามอินทราอยู่
ประดิษฐ์มนูธรรมก็ได้
แล้วก็ปักหมุดไปเลยแหละ
หนึ่งต่อสองแล้วครับ
พาซ่าแกน
เอาแล้วพี่เล็กเปิดมาครับโรยเข้ามา เสิร์ฟได้หมดนะครับ แลกข้ามเขียวกับแปรนะครับระหว่างอาจารย์โรจน์กับกับพี่เล็กคาราบาวนะครับ ปอนเสิร์ฟจี้มาอาจารย์โรจน์ครับ ดูลูกคอป ยกนะครับ อืออาจารย์โรจน์ครับจะแตะหยอดไม่โดนลูกครับ สามต่อหนึ่งครับ โรยขึ้นมาครับโหลนครับ ปอนโรยขึ้นมา เบรกเบรกเบรก สี่ต่อหนึ่งครับ เกือบไม่ข้ามครับน้องปอน รอลมสักครู่นะครับ ลมพัดแรงนะครับ ห้าต่อหนึ่งครับ เข้าช่องกลางมาครับ ออกหลังนะครับ หนึ่งต่อห้าครับ เกมเสิร์ฟของคอปบางพีเสิร์ฟเข้ากลางไปครับโรยก็มาวิเล็กคาราบาวไม่เหลือครับ ห้าต่อหนึ่งครับ เปิดหัวครับโรยขึ้นมาครับสวย ขยับหนึ่งแต้มแล้วครับฝั่งนี้ครับ คอบบางพีครับ เป็นตัวยกให้อาจารย์โรจน์นะครับ แหลกข้ามเขียวนะครับเหลี่ยมนี้ สกอร์ตามอยู่นะครับสองต่อห้า เอาครับกลับเข้ามาสู่เกมครับสองต่อห้าครับค็อปบางพลีเสิร์ฟครับแท็กไปครับออนเปิดหัว โหลยขึ้นมาครับสวย ห้าต่อสองครับเตรียมเสิร์ฟน้องปอนครับ จี้มาที่จานโรดครับเปิดหัว เอายกไปไหนครับต้องวิ่งปาดเอาติดน้องปอนทันไหม เขียวกับแปรครับแก้แปรมาคอสยังงัดใหม่ครับคอสงัดขึ้นมาต่ำแล้ว ยังได้อยู่ครับ ล็อกสกอร์ไว้ได้ครับ สองต่อห้าครับ แทงซ้ายขวาครับโอ้โหน้องปอนยังทันอยู่บีเล็กว่าไง ง่ายนะพี่โรด เอาหน่อยหน่อยเอาไม่ได้ดู บอกเขาเตะเสร็จก็กลับมาเลยกลับมาห้องพี่สายเลย บอกนี้ เนี่ย ยังอยู่สองห้าครับ ขอบบางพีเสิร์ฟจี้ซ้ายไปครับเปิดขวา ต่ำแล้วครับเล็กเคลียร์ลง โอ้โห ตามน้ำมาง่ายๆครับ ห้าต่อสองครับ ปอนสวนเบนไล่เส้นมาคอบบางพีกระชอกนิดนึงยังยกไปได้ครับ แทงไล่เส้นครับน้องปอนยังได้อยู่ครับโรยมาครับพี่เล็ก อัดลูกหนักบ้างครับ ห้าต่อสองครับ อืมไม่ข้ามครับ ยังได้อยู่นะครับเอาใหม่ครับ ฟาวครับ <laughs> ยกล้นมาครับ ตามมาจนถึงลูกนะครับแต่ฟาวครับขยับแต้มนะครับสามต่อห้า ตั้มมีโออีพีป่ะ น้ำโออิชิเอาเอาแบงค์ร้อยเอาให้เขาไป
กี่ขวดผมมาทอดกี่ขวดอ่ะ
คนละคนละขวดสองขวด ห้าต่อสามครับ ปอนโยงมาครับจานรถเปิดหัวครับ คอปโรยเข้าไปครับ อือหือ สามต่อห้าครับ เล็กเปิดหัวครับ สวยครับลูกนี้ ยังเกี่ยวไม่ติดครับสำหรับ
เจอเวทใหญ่ๆด้วยการเปิดตะกร้อโคตรดีเวลาเปิดให้ผมโอ้โห เปิดไม่รู้ไปขึ้นไปแทงไปไหน
ยังอยู่ที่สามต่อห้าครับ สามต่อห้าครับ ยกสวยครับ
กี่มอไซค์ไปอ่ะ
ใช่กี่
มา
เราเรารอไว้จ่ายนะ
มา ตามมาด้วย แต้มเท่าไหร่สามเท่าไหร่ สามต่อห้า
นี่อยู่สามต่อห้า
ฝั่งนี้ภาษีดีกว่า
กินมา
เพราะท่านได้เรียนบอกให้ได้เรียน
พลิก
สี่ร้อยสี่ร้อย
โอ้กินห้าสิบเลย สามต่อห้าครับดูกันไปเรื่อยๆครับล็อกกันนานครับ เอาละเป็นเรื่องครับ แตะดอดครับ
เดี๋ยวดีเลย
นี่
แล้วก็
ใครเตะ
หลายคู่บ้านมาขายเต็ม นัดก็ไปเตะเลย
แล้วทำไมไม่เตะนี่
ผ่านผ่านสาม
เตะนี่
เตะนี่เตะไงก็ลงรายการ
ไม่ใช่ตรงนี้
ผมไม่เตะด้วย
พี่ปุ๊อะไรวะแม่
คุยไม่รู้เรื่อง เขาบอกเขาไม่ได้ว่าจะเตะ
กบคนมาให้ สี่ต่อห้าครับ ขนาดขนาดรู้ใจยังโดนบ่นเลย ดูกันไปยาวๆนะครับสกอร์ล็อกอยู่ที่สี่ต่อห้าเหมือนเดิมครับ เอาแล้วขยับเลยครับห้าเท่ากันครับ ลมแรงครับคอปบางพีครับ ห้าเท่ากันแล้วครับปอนเข้ากลางมาครับปอคอป โรยไปครับจาโรด อือหือโดดดีครับ คอปบางพีเสิร์ฟครับห้าต่อห้าครับ ตัดหน้าขวามาครับคอปเซนิดนึงครับ
ไปช่วยหน่อย
อือหือยังแก้ไขได้ดีครับจานโรดครับ
เท่าไหร่ สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว
ตามถึงไหมล้นมาครับ เอาแล้ว ขยับขึ้นนำแล้วครับฝั่งนี้ครับ เปลี่ยนฝั่งไหมครับนักกีฬา เปลี่ยนฝั่งนะครับเกมสิบสอง
รับได้ก็เป็นมะเร็ง
หกต่อห้าครับ เกมเสิร์ฟของค็อปบางพีครับ อ่ะบอลเซแล้วครับ อือหือล้นไปครับ เสียแต้มสิครับแบบนี้ครับ ไปอีกหนึ่งแต้มครับเปลี่ยนฝั่งมาครับ เป็นเจ็ดต่อห้าครับ อือหือเซตลอดเลยครับเกมรับ เสียอีกหนึ่งแต้มครับ แปดต่อห้าแล้วครับ เกือบตัด ปอนครับ เอาแล้วครับพี่เล็กขอเสิร์ฟเองครับ ห้าต่อแปด ขอบจับได้สบายๆครับโรยขึ้นมาจะโลด ติดเกี่ยวแล้วครับอ้าวปอน อ้าวขยับแต้มเหมือนกันครับ สกอร์แปดต่อหกครับ คอปบางพีครับเสิร์ฟ จี้มารีบ ออนโรยห่างแล้วครับ อือหือ เกือบไม่ข้ามครับ เอาครับขออีกลูกเดียวครับเล็กขอเสิร์ฟอีกลูกเดียวครับ หกต่อแปดครับ ไล่เส้นไปครับคอปสบายๆครับโลขึ้นมาจะโลด แปดต่อหกครับ เล็กเปิดไม่ออกครับไปเองเอ้าทำท่าอะไรครับ อือหือ คิดไม่ถูกครับท่านี้ครับ เสียแต้มครับเก้าต่อหกครับ ไล่ขวาบ้างครับ ไม่เล่นอีกแล้วครับ ช็อตไปเรื่อยๆครับสองแต้มครับ สิบต่อหกเลยครับ ไล่เส้นไปแล้วครับ หกต่อสิบครับโอ้เป็นรองสี่แต้มเลยครับ ไม่ข้ามอีกครับ ไหลเข้ามา เอาติดหัวอีกครับบอลโรยขึ้นมาใหม่ หกต่อสิบครับ ขอเปิดหัว โรยเข้ามาครับจานโรด สิบต่อหกครับ ใกล้เส้นมาสวยงามครับตรงนี้ ขยับขึ้นแท่นแล้วครับ สิบเอ็ดต่อหกครับ ตัดหน้าซ้ายไม่ข้ามครับ ออกหลังครับน้องปอนครับเสิร์ฟติดเน็ตเสิร์ฟออกหลังครับ เกมเสิร์ฟเจาะไม่ได้ครับฝั่งโน้นพื้นแน่นครับ เอาครับ match point ครั้งที่สองครับ โยงหลังครับ เล็กเปิดหัว พอโรยไปครับสวยนะ เขี่ยงง่ายๆครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ เอาครับ match point ครั้งที่สามคอบบางพีตัดหน้าขวาปอน ยังอยู่ครับพี่เล็กว่าไง หกต่อสิบเอ็ดครับ โยยขึ้นมาครับสวยครับจานโลดตามถึงอ่ะ สิบเอ็ดต่อหกครับครั้งที่สี่แล้วเปิดไปยก
มันเสิร์ฟหลอกไงหลอกสวยนะแม่งล้มสามสี่เมตรนะ
ครั้ง ครั้งที่ห้าครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ เปิดเข่าครับโรยขึ้นมาครับ ล้นนะครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
แบกให้เขาเนี่ย ขึ้นแน่นครับเนี่ย ไม่ไม่เกมต่อสาว เฮ้ยเกมครับล่องกันเลยครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
ผมมั่นใจลูกเสิร์ฟก็ล่องเลย
เปิดหัวครับปอนยกขึ้นมาห่างแล้ว จานโลดเกี่ยวได้เอาแล้วครับ ติดเกี่ยวปอนเหมือนกันโรยไปใหม่ เอ้า โอ้โห ล้นมาครับ ยังไม่เกมครับ จานโลดปาดมา ล้นไปครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับโอ้ครั้งที่หก พอโรยขึ้นไปห่างนะครับ ติดเกี่ยวแล้วครับ โอ้ไม่ได้ครับยกไปไหนเขาจะครอป ไม่เกมครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ จารถเปิดหัวครับคอปโลเข้ามาครับ เกมไม่เกมครับ ครั้งที่เจ็ดครับคอปหยอด เอาเล่นเองนะครับ เกมเลยครับ โอ้โห เอาละครับขอบคุณทุกคนนะครับ